Apinan is a YouTuber who teach English to all of you. Please follow him and press subscribe, like and share his clips for his proud. Thanks.
มาในกันต่อหน้าที่ สิบเก้า นะครับในหนังสือ Smile สาม วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม นะครับ ตอนนี้โรงเรียนเปิดทั่วประเทศแล้วนะครับ ลูกๆคนไหนที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ มาเรียนกับคุณครูอภินันท์ก่อนนะครับนะก่อนที่จะไปเรียนกับครูประจำวิชา ลูกก็จะได้เรียนรู้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ดูสไตล์การสอนของครู ทั้งสองท่านไปเลยนะครับ คือทั้งครูนันและก็ครูประจำวิชา Read นะครับแปลว่าอ่านนะครับ and แปลว่าและ match แปลว่าจับคู่นะครับ ลูกๆจงอ่านนะครับ แล้วก็ให้จับคู่ นั่นก็คือนะครับข้อ A เขาเขียนว่า it's cloudy นะครับ แปลว่า แปลว่าอะไรครับลูก it แปลว่ามันนะครับ ตรงนี้ย่อมาจาก is นะครับ และตรงนี้อ่านว่า cloudy เมื่อกี้ที่คุณครูสอนมานะครับ cloudy เป็นคำคุณศัพท์นะครับ คำคุณศัพท์ภาษาอังกฤษเขาจะใช้ย่อว่า เอ ดี เจ นะครับนะนักเรียน เริ่มเรียนกับครูพี่นันต้องเข้าใจตัวย่อด้วยนะครับนะ เอ ดี เจ ย่อมาจากคำว่า adjective นะครับ แปลว่าคำคุณศัพท์ และก็จำหลักไวยากรณ์นิดหนึ่งนะครับนะหลักไวยากรณ์มีอยู่ว่าคำคุณศัพท์นั้นใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น และ verb to be ไม่ต้องแปลครับ ดังนั้น is ไม่ต้องแปลนะครับ it แปลว่ามัน cloudy แปลว่ามีเมฆเยอะ มีเมฆครึ้มนะครับ มันมีเมฆครึ้มในที่นี้เวลาแปลเป็นไทยก็อย่าแปลว่ามันมีเมฆเมฆครึ้มนะครับ ให้แปลว่าสภาพอากาศมีเมฆหนาทึบ อ่านะครับ หรือมีเมฆครึ้มก็ได้ ให้แปลว่าสภาพอากาศนะครับนะ ดังนั้นภาพไหนครับในระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็นสภาพอากาศมีเมฆทึบ นะครับ ก็คือภาพที่สี่นะครับลูกนะภาพที่สี่ดังนั้นให้นักเรียนจับคู่นักเรียนจะลากไปอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ หรือจะนำเอาหมายเลขสี่มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่คือตัวอย่าง พอมาข้อ B นะครับ it's stormy ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่คุณครูบอกนะ ถึงแม้มันจะแปลว่ามัน อ่ามีพายุ อ่าพายุอ่า คุณครูใช้ว่าพายุอะไรนะเมื่อกี้ มีพายุอ่าหนักก็แล้วกันนะครับนะ มีพายุหนัก เนี่ยเมื่อกี้คุณครูใช้ว่าพายุอะไรแล้วคุณครูก็ขี้ลืมเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า it's stormy นะครับ แปลว่าสภาพอากาศมีพายุพายุซัดกระหน่ำอะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนั้นก็จะคู่กับหมายเลขห้านะครับ นี่คือพายุซัดกระหน่ำนะ อย่างนี้ อันนี้มีเมฆครึ้มนะครับ พอมาข้อ C นะครับ it is rainy นะครับ rainy ก็คือมีฝนชุก มีฝนชุกก็คือภาพสามนะครับ นี่กางร่มนะครับ นี่คือฝนนะ ภาพ D นะครับ it's snowy นะครับ ก็คือมีหิมะนะครับ อันนี้เป็นหิมะนะครับลูกนะ ก็คือคู่กับภาพหนึ่ง แล้วก็ it's warm นะครับนะ อากาศอบอุ่นก็นี่นะครับ มีดวงอาทิตย์ขึ้นอบอุ่นนะครับ ไม่ได้ร้อนนะครับ ก็จะคู่กับภาพสอง โอเคนะครับคุณครูเฉลยให้แล้วนะครับนะ เป็นว่าจบหน้าที่ สิบเก้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,